ว่าเศราเลนุกาเราสมัยเดุกคนไม่ได้ราตุกกกล้าหมดเป็นกิฬอที่ชินเลยงคนก็ยุ่งตัวในกุญแจฐหลวงอะไรแบน้คนเป็นทุนเยอะเ้ตประดาอะไรอ่าีาคนว่าเดี๋ยวนี้กเสิร์ชขอนสังาร ทุกคนนี่เป็นการมาเบิงการตีขีประเพณีพื้นบ้านของบุญถัดหลวงเนาะทุกคนดอ,อกกรมาน้ำมูหนือมูพามาไปว่าอยากพามาเบิงการตีขีแล้วก็เป็นขั้งแรกของหุวงตุก๊กมาหวม่วเบิงการตีขีเนาะทุกคนเพิ่นจะเฮ็ดมื่เนอมือสี่วันที่สเจ็ดมือสุดท้ายของ ทุกๆปีเนาะทุกคนเนาะกับประมาณตอนสวยประมาณหนึ่งโมงหาสองโมงเนย่ยทุกคนเป็นตอนแท่ๆล่ะแดดร้อนหอนคนมาเบิรงกันหล่ไลยเนาะทุกคนเนาะน้องทุกมานี่พอดีเพิ่นกําลังเริมพิธีเนาะทุกคนการตีขี้ก็เป็นมีแบ่งออกเป็นสองทีมเพิ่นจะเฮ็ดตามหีตคองประเพณีเนาะคือจะบ่าวอย่างหนึ่งตามสมัยตะกี้เพิ่นก็นจะเอินว่า ทีมชนสันอ่ะคุณน,นางและก็ทีมของประสาสนหรือว่าอาซาวนานั่นเองเนาะทุกคนซึ่งเพื่นจะแบงกเป็นสองทีมสีเขียวทีมมีผ้าขาดแอลคือเป็นทีมของซาวนาหรือว่าตัวแทนเป็นประสาสนนั่นเองเนาะส่วนสีผ้า เพิ่นกับตัวแทนเป็นส,นสุนทรขุนนางหรือว่าปัจจุบันเพิ่นก็จะเอินบาส,นสุนทรรัตกรนั่นเองเนาะหรือพนักงานเนาะทุกคนเพิ่นก็จะตีขีเป็นการตีขีตามหิตของประเพณีละเป็นการหล่นกีฬาเพื่อเสียงไทยเสียงไทยทํานายเศรษฐกิจกบ้านเมืองเนาะทุกคนท่าว่าฮักปีเดอฮัก สาวนาสนาิืนก็จะเปรียบเหมือนแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ทางนานอาหารการกินทรัพยากรคือหมั่งมีสีสุกหน่ะทุกคนกะส่วนนองตุ๊กกับบูู้ลายละเอียดดอกเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีทําอิฐที่แบบว่านองตุ๊กแต่มาห่วมอ่าบุญห่วม ทำบุญหัวบึงกีฬาประเพณีพืนบานน้องตุ๊กก็บเ่เคยเห็นจักเือตั้งแต่เกิดมาน้องตุ๊กหากลับไปบุญทานหลวงสองเสือเนาะทุกคนเนาะบุญทานหลวงนี่ก็เป็นบุญเยอะแห่งประเล่าก่ารดยเนาะทุกคนเพราะคนอยู่ทุกถั่วสารทิพย์ก็คือมาห่วมตัวอยู่บุญฐานหลวงเนาะทุกคนกับบัว ทางฟังไทยมีไผได้มาบุญทันหลวงบท่าหากได้มาเห็นน้องทุกขชักเด้อแต่บ่าส่วนคลิปนี้สิโลงก็คือาบุญทันหลวงก็แล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นมือถัดมาบุญทันหลวงน่เพิ่นจัดอยู่หาหมือเนาะทุกคนเนาะเพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่เสาร์สามหาวันที่เสาร์เจ็ดซึ่งตอนสาวของมือวันที่เสาร์เจ็ดนี้เพิ่นก็นจะมีพิธีเซบาท ตอนเ้าเนาอทุกคนเน้องซึ่งลงตุกกับบริปไปเลยทุกคนเพราะองตุกผมมีรถแด,ด้และการทาว่าเสือรถประจําทางคือรถเมก,ก็อาจจะสาได้นาอทุกคนนาอเพราะว่ามันค่อนข้างที่รถติดเพราะว่าคนหลายเนาะแต่ว่า่นกามีรถประจําทางอยู่ที่แบบว่าคนอยากไปล่ะหักบมมีรถ ไปในบุญถัดหลวงเพื่นก็นจะมีรถเมให้ใส่ครบบริการเนาะทุกคนเนาะคือค้นรีนรถเมย์ีตั้งแต่แหาโมงแรงห้างกลางคืนเนาะทุกคนริ่มตั้งแต่วันที่เสหาวันที่เ7เจนาะทุกคนเนาะเสื้ออาจะมาเบ่งในการตีคีของเฮาในมืนีที่น้องทุกแเด็ดไปไทยคลิปมาคือเพื่อนจะใส่ใหม่แบบนี้เหลยทุกคน มันก็เอาใครข้าขบอกนอ,นอื่นใคร่้าเนาะน้องตุ๊กเคยเห็นแต่อาที่ขี้นีเคยเห็นแต่หนังสังทองในโทรัศน์ไทยเนาะทุกคนเนาะโบคิดโบฝานมามือนีสิได้มาห่วเห็นบรรยากาศในการตี่ขี้เนาะทุกคนเอาไปเบิง่งบรรยากาศและกาสัมผัสไปกับน้องตุ๊กกันเลยเนาะทุกคนน้องตุ๊กขอเสือเสียงฝากเด้อเพราะบาคิดนี่มัน มันมีหลายอย่างาทอดทายได้ันได้หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะขออนุญาตเป็นการผักเสียงเอาเนาะทุกคนซึ่งน้องตุกะจะอยู่เวียงจันทร์คือแหล,ล่วุญทัดหลวงแล้วน้องตุก,กะจะกลับเนาะทุกคนเนาะกลับไปอยู่บ้านถ้าหากวา่าอ่าถอนเงิดดงนที่ทำมาโดนมูลของใครบ้างโดนผู้ใดบ้างจะมาเรือ เป็นผู้ทะลวงทะมนี้กันจมหน่อจมจมบุกแจะก็ยังค่ะท่ทางที่ทางน้ำไหลไปใช่ไหมสปดในการกันจะบรรจปามะได้ก็้องใช้เวลาอย่างา คุพผาทานหลวงไม่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาสิมากินปลาตั้มแล้วก็กินเขา่าฮะกินเขา่ายู่เดเดินผาทานหลวงเลาวแถวนี้เดี๋ยวนุ่นอือฮะอาหารว่างกับ <c oughs> มือแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวผาตาั้มผาพอลุกซีนั่นเจอมาแล้วก็กินเข่าผสมก็ะดีุ่งแบบเตอร์เบียนเทียน เรีเวเทียนเถืออ่อนอนุมาสองมือนหรือนุ๊กยังบปิเวนเทียนพองว่านี่มาตอนสายแล้วก็มีกับมาตอนสายแล้วก็ยู่ทาตอนแรงเลยอออตอนแรกค่ะแต่ว่าได้เสียงเต็มเลยทุน ที่้องตุกกินตม้มกินยาอิ่มล้วเราก็เลยมาหยางหน่อยมเาเบิงบูธแต่ละบูธที่ว่าเป็นแบรนด์ของคนเราเผิ่อมาขายที่ในงานเราทุกคนก็มีสินมีผ้าไห้มีเองยิ่งละลายยางเนาะเสื้อม,นมันนี้ผงกระสายหุ่นเงาหรืออย่างเงี้ยคนรเกือบเป็นหนังกลางแปง้ง <c ười> เรื่างนางมานางก็นางมาค้าวมา,าแต่เป็นอินเตประสันเสียงเพลงนะครัะ ทุกคนหลังจากที่น้องตุกกินขา่าวยังแหล้วลองตุกกก็ยางมามีเพิ่นก็นมีเอาอหองหมเ,เรื่องท้ายหูเ่าหรือว่าเครื่องท้ายวิดีโอสมัยก็มามาสายหน่อยทุกคนเนาะอันนี้คือเรื่องที่เว่าสมัยตะกี้เลยเนาะทุกคนอันนี้นะน้องตุ๊กก็ชนเจอน้องตุกก็เลยข่าวมาเบิง้งข่าวมาท้ายคลิปเนาะก็มาจากกลมหูเงาเลยของอ่า กระ่วงเนาะทุกคนเนาะก็จะมีเครื่องถ่ายวิดีโอหรือว่ากล่องถ่ายวิดีโออุปกรณ์เก่าๆแบบนี้ยังเซิรงานได้เด้อทุกคนเด้อเพิ่นเอามาโซ่นี่นะยังสามารถเซิรงานได้เป็นกล่องถ่ายสมัยตะกี้ที่เป็นฮักษาไหลเนาะทุกคนเนะาะเครื่องยังดีเนาะเป็นเครื่องสายวิดีโอเครื่องถ่ายอีกหลายๆอย่างเลย ที่พนเอามาสายแต่ว่าอันที่เพนสายหนังห้เบิ้งก็จะเป็นหนังของคนเล่าแล้วก็เป็นอ่าหนังที่แบบคนจีนคนไทยมาทายทาย,ยู่ล่าเนาะทุกคนเนาะเออแต่แบบเป็นแนนเคื่องสายที่แบบทันสมัยเจ้านิ้ยเห็นเลยทุกคนแต่แบบหนังเก่าๆที่แบบแบบคนเล่าสมัยตะกี้พนท้ายแบบเป็นเป็นแนนออ่างอันที่เพน เป็นฟิล์มนะทุกคนเดี๋ยวนี้ผลกำลังก่อนี่แหละเพิ่นกำลังเสียมาสายแรงของวันที่7หรวจตอนเด็กเนาะเพิ่นจับสายหนังละดูบานมือแต่ว่ามุกทุกข์ขึจิบูบะหอดค่ะได็กิ็ได้นั่งเบื้องเพิ่นน้อยนึงนะทุกคนเนาะทคนได้นะคะกับเบอร์สองเสือรหมายไปเปียนเทียนทุกคนจะซือแบบ ก็คือดอกไม้โซนเขาขายดอกไม้สอนนึงนะคะทุกคนโซนนี้คือโซนที่เพิ่นขายดอกไม้เด้อทุกนโซนโซนึงละซาพันกีบเนาะเป็นจะดอกงามๆ่วนอันพระธาตุพงศหรือว่าอันนี้นี่ก็คืออันนึงแก่สิบเนาะทุกคนเริ่มพิธี ดยการเวียนเทียนเนาะทุกคนเนาะนี่เป็นโลมเมิรเทียนแล้วจะเก็บผาาบรรยากาศมาให,าใหนนา้ทุกคนเบิ่งนำกานฮ็ดบุญนํำกานเด้อทุกคนเด้อปีหนึ่งมีหนึ่งรังเนาะทุกคนเนาะื้อสุดท้ายแล้ว ทุกคนคำขึ้นของวันที่สาว 7, เจ็ดเดือนสิบเอ็ดบุญผา,นะารรถาดหลวงนมะัสการผะธาตุหลวงเนาะทุกคนเริ่มพิธีในการเวียนเทียนก็จะมีพระสงฆ์แหละก็มีการนำทางอ่าทางบ้านทางเมืองทางของประเทศเนานะทุกคนมาเวียนเทียนในหอมนี่นะ่ะละก็เป็นกาสกี ไข่ประซาซูนหัวเวียงเทียนไปพร้อมกันนึงน่งน้องตุ๊กกับไเวียนลนะเนาะทุกคน,นตุ๊กไปเวียนก่อนที่เพื่อจะจัดพิธีคนไลยแหงคือแบบว่าแต่ละคนมาหวมัเวเมียนเทียนหัวมไผพระเนื้อพระธาุหลวงเนาะทุกคนปีหนึ่งมีหนึ่งข้างเนาะคิดอ่าเห็นขาเจ้าเวียนเทียนนาะนี่แล้วก็ยักผาพอกับเมมาเนาะนะทุกคน แม่พูดกับพอไายคือถึงยังบ่เคยมาสวงที่ว่าเดบุญธาถุหลวงเนาะหากมีบุญลายสายเาวปีหนาปีเนื้อหลองตุ๊กได้พาพอกับแม่มาไหวพธาถุหลวงในสวงบุญเนาะทุกคนอยากพาพอมาพอกับแม่มาพอกับแม่คือจิตตื่นเต้นเนาะทุกคนนณะน้องตุ๊กยังตื่นเต้นชั้านี่ละทุกคน ส่วนคลิปนี้น้องตุกก๊กจะยูซมเออยูเหนือสุอย,อยูยงจันแล้วุนถาดหลวงก็จะยูอีกสองือ3สามมือเนาะแล้วก็จะกับบานกับบานทหารผหาฮนเมละะ้วก็ส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ like, กดติดตามมือน้องตุก๊ก ก็เป็นกําลังเจอหลวงตุเฮ็ดคลิปต่อไปไดเด้อเอ่าเฮากะจิขอลาทุกคนไปก่อนพักภาฝนส่วนในมื้อน,นี้หลวงตุก็ขอลาทุกคนไปด้วยผาปบรรยากาศภายในงานพราฐานหลวงนด คนเนาะพอมด้วยกับการจุดฟุหรือเวียนเทียนเนาะทุกคนเนาะฝาทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวลาวสำเนือเด้อเ,เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทตุกเหตุคลิปต่อไปเนาะบายบายทุกคนเจอกันเมื่อปีหนาเด้อสำหรับคลิปบุญพระธาตุหลวงเนาะ 多啊。